กราบสวัสดีผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon The Dawn Era กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยผม พอเราเริ่มต้นมาเขาจะมีสมุดคู่มือมาให้เราเล่มหนึ่งฮะเป็นวิธีการ tame วิธีการให้อาหารอย่างเงี้ย นี่เรามาเริ่มดูจากตัวแรกกันก่อนเลย ตัวแรกจะเป็นเซราทอป ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ การ tame อ่ะเราจะต้อง tame ตั้งแต่เป็นตัวเล็กนะถ้าเป็นตัวใหญ่อ่ะเราจะไม่สามารถ tame ได้ฮะนี่แต่ผม tame ให้ดูนี่อันนี้คือผมกดแล้วนะคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ ทำได้แค่โยนอาหารลงพื้นและให้ไดโนเสาร์มากินเท่านั้นนะถ้าเป็นตัวใหญ่แต่ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ย นี่เราสามารถ tame อย่างนี้ได้ โยนอาหารให้ก็ได้ฮะ ประมาณนี้เห็นไหม ก็คือวิธีการ tame ก็คือ tame ได้แค่ตัวเล็กเท่านั้นไม่สามารถ tame ตัวใหญ่ได้นะ แล้ววิธีการผสมพันธุ์อ่ะ เราจะต้องเอามาไว้ในกรงเดียวกันอย่างเงี้ย แล้วก็ ไดโนเสาร์มีเพศด้วยนะนี่เราต้องเอาตัวเมียกับตัวผู้มาไว้ในกรงเดียวกันแล้วเขาก็จะผสมพันธุ์ของ ตัวเองอ่ะก็คือไม่สามารถบังคับผสมพันธุ์ได้ คือเราแบบให้อาหาร2ตัวพร้อมกันแล้วผสมพันธุ์ออกมาเป็นไข่ไม่ได้นะคืออันนี้บังคับไม่ได้ คือต้องรอเวลาอย่างเดียวเลยฮะเอาไว้ในกรงแล้วก็รอเวลาประมาณนี้วิธีการผสมพันธุ์ ส่วนวิธีการคราฟอานอะไรอย่างนี้ ก็ใช้สามัญ นี่ประมาณนี้ เรียงกันยังไงก็ได้นะขอให้อยู่ในเนี้ยสามัญเห็นปะเรากดเรียงยังไงก็ได้ แล้วก็ชุดเกราะ ก็เหมือนกันนะเรียงยังไงก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเซราทอปจะไม่สามารถขี่ได้นะ จะใส่ได้แค่เกราะอย่างเดียวนี่ประมาณนี้ใส่ได้แค่เกราะ ไม่สามารถขี่ได้แต่เวลาเราเลี้ยงแล้วอ่ะเวลาเราโดนทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็จะช่วยเราโจมตีด้วยนะก็คือค่อนข้างมีประโยชน์เวลาเอาไปทำอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วก็วิธีการฟักไข่สมมุติว่าเราได้ไข่มาแล้วใช่ไหมฮะ นี่ ให้เรามาวางบนบล็อกที่เป็นดิน มอสแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยบนดินเท่านั้นนะก็คือเอาไปวางบนปูนหรืออะไรอย่างงี้จะไม่สามารถฟักได้นะ แล้วก็ในคู่มือ เขาบอกว่า เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเอา pickaxe ที่มี silk touch ไปขุดไข่ แต่ผมลองแล้วนะนี่เดี๋ยวผมปิด game mode ให้ดู เนี่ยผมลองแล้วผมลองเอามือทุบเห็นไหมไข่ก็แตกเอา silk touch ทุบ ก็แตกเหมือนกัน ดังนั้นผมมีวิธีดีๆก็คือเราทุบบล็อกข้างล่างเลยฮะ นี่ จบ ทุบบล็อกข้างล่างเลย แต่ปัญหาไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรอ่ะก็คือเราไม่สามารถทุบไข่ได้แล้วก็ การที่ตัวเล็กจะเป็นตัวใหญ่ของเซราทอปจะใช้เวลา6วันนะฮะในการโตก็คือรอเวลาในเกม6วันไม่ใช่เวลาจริงนะเวลาในเกม6วันถึงจะโตฮะประมาณนี้สำหรับตัวแรก แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นอะไรเนี่ย โพลีโลเพตาเหรออ่านยากมากเลย เนี่ยประมาณนี้ วิธีการ tame ก็คือเหมือนเดิมอะต้องเป็นตัวเล็กเท่านั้นนี่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็คือเราไม่สามารถ tame ได้อะวิธีการ tame ก็คือ ให้เป็นพวกบีทรูทหรือพวก ตระกูลเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ฮะวิธีการ tame ก็เป็นประมาณนี้ตัวใหญ่ก็ tame ไม่ได้นะนี่กดอะไรไม่ได้เลย ได้แค่โยนอาหารให้อย่างนี้ การให้อาหารคือการเพิ่มเลือดนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อน เนี่ยสำหรับตัวนี้สามารถขี่ได้นะนี่ให้เราใส่อานไป แต่ไม่สามารถใส่เกราะได้นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนไม่สามารถใส่เกราะได้วิธีการขี่ก็คือ ให้เราคลิกไปที่ตัวไดโนเสาร์และเขาจะมีหัวข้อเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม นี่ เนี่ย ก็จะขี่ได้ดบดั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 บ ประมาณนี้สำหรับวิธีขี่แล้วก็เมื่อกี้นี่ผมลืมพูดถึงเรื่องอันนี้ใช่ไหมลืมพูดถึงเรื่องวิธีผสมพันธุ์ไป ก็คือ เวลาเราจะเปิดปิดผสมพันธุ์เนี่ยให้เรามาตรงหัวข้อนี้ แล้วเขาจะมีหัวข้อนี้ขึ้นมาฮะ นี่ถ้าเราปิดไว้มันก็จะไม่ผสมพันธุ์ถ้าเราเปิดไว้ก็ถึงจะผสมพันธุ์นะประมาณนี้ ไม่สามารถบังคับผสมพันธุ์ได้ทุกตัวเลยก็คือต้องรอเวลาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยนะ แล้วก็ตัวต่อมา เป็นตัวนี้ไดโอนีคัส ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม เนี่ย เราสามารถเทมได้นี่อย่างนี้ เอ๊ะไม่ติดด้วยนี่ติดละ นี่เวลาเราโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจะช่วยเราด้วยนะ เดี๋ยวไปลองโจมตี ตัวแปลกๆสักตัว เนี่ยเห็นไหม คือตีพวกเดียวกันเองด้วยนะถ้าเราเทมแล้วอ่ะ นี่เห็นไหม โอ้โหถึกเหมือนกันนะ นี่ขนาดยังไม่ใส่เกราะเลยนะตัวนี้ โอ้โหกว่าจะตาย แล้วก็ตัวต่อมา อันนี้อะไรซาชิคาซอรัสเหรอ ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ในน้ำแล้วฮะ อ้าวนี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์น้ำก็ลงมาในน้ำเนี่ย ตัวนี้ดุร้ายอยู่นะก็คือถ้าสมมุติว่ามีใครผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะโจมตีทันทีฮะ ไม่ได้โจมตีแค่ไดโนเสาร์ด้วยกันนะคนก็ด้วยคือเวลาลงน้ำต้องระวังมากๆเลยฮะ และก็ตีแรงซะด้วยนะตัวเนี้ย ตีแรงมากดูดิ ทีเดียวตายเลยอ้าว เห็นไหม คือแรงมากอะ่ะ แล้วก็ตัวต่อมาอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของ add-on ตัวนี้แหละก็คือ T-Rex ก็เป็น ไดโนเสาร์กินเนื้อเหมือนกันนะนี่ สามารถ tame ได้แค่ตอนตัวเล็กเหมือนเดิมอะ T-Rex จะใช้เวลาในการโตเป็นตัวใหญ่ 14 วันนะคือใช้เวลา 14 วันในการโต นี่ จะมีสีที่แบบแตกต่างกันออกไปด้วยนะ ก็คือค่อนข้างดุร้ายแต่ผมลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปเลยเราสามารถปรับนิสัยได้นะ ก็คือเนี่ยอันนี้คือเป็นนิสัยดุร้ายใช่ไหมฮะอันนี้เป็นอยู่ตามธรรมชาติอันนี้คือเงียบสงบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพอเราเปิดปุ๊บ นิสัยก็จะเปลี่ยน นี่เห็นไหมก็จะไม่โจมตีชาวบ้านแล้วก่อนแล้ว หรือสั่งให้ติดตามหรือให้เล่ร่อนไปก็ได้นะก็คืออันนี้ก็คือแบบให้ไปไหนก็ไปอะประมาณนั้นนะ ส่วนอันนี้ก็ ติดตามเราอะหรือสั่งให้นั่งก็ได้ประมาณนี้ก็สั่งในหน้านี้ได้แต่เอาจริงๆสั่งให้นั่งมันมีอยู่ในหน้าแรกนะนี่ สั่งให้นั่งมันก็มีอยู่ในหน้าแรกอะ แล้วก็ทีเล็กสามารถขี่ได้นะนี่ ไปเอาอานมาก่อน นี่เราสามารถขี่ทีเล็กได้ด้วย กดขี่ตรงนี้เหมือนเดิม แต่ add-on ตัวนี้ เราสั่งเขาเรียกว่าไงเราใช้ skill ของทีเล็กหรืออะไรอย่างนี้โจมตีไปไม่ได้นะ มันไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งอะที่ขายแพงกว่าหน่อยอะไอตัวนั้นอะเราสามารถแบบเล่นเป็นไดโนเสาร์หรือ สั่งให้โจมตีอะไรอย่างนี้ได้เลยนะอันนี้คือสั่งไม่ได้นะคือถ้าจะให้โจมตีก็คือเราต้องลงไปตีนะ มันถึงจะโจมตีได้ก็คือแบบ ก็รู้สึกว่าแบบ เราเวลาเราขี่น่าจะสั่งให้ตีได้อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องลงไปอะ แอบเสียดายเหมือนกันนะ สำหรับ Add-on The Dawn Era ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย